จะเป็นยังไงเมื่อคู่รักตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน โดยมีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเป็นพยานอย่างบ้านเช่าในชนบท โดยหารู้ไม่ว่ามันคือบ้านผีสิง สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังตลกสยองขวัญของทาง hbomax เรื่อง The Parenting หนังปี สองพันยี่สิบห้า นำแสดงโดย นิกโดดานี แบรนดอน ฟลินต์ ดีน นอริส ปาร์เกอร์ โพซี และเอ็ดดี้ ฟอลโก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ขณะครอบครัวหนึ่งจะทานมื้อค่ำ แล้วแม่ให้ลูกชายไปตามน้อง แต่ลูกชายไม่ยอมไป แม่จึงต้องไปเอง นั่นเลยทำให้รู้ แม่ถูกลูกสาวงอนอยู่ จึงไม่ยอมออกมาจากห้อง ทันใดนั้นอุปกรณ์ตรวจจับควันก็แจ้งเตือน แม่ที่อบอาหารไหม้เลยต้องลงไปจัดการ โดยไม่ทันสังเกตเลยว่าวอลเปเปอร์เกิดโค้งงอแล้วลอกออกมาได้เองเมื่อแม่สั่งลูกชายให้ไปเอาของแช่แข็งมาใหม่ จังหวะที่ไปเปิดห้องใต้ดินเพื่อระบายควัน จู่ๆก็มีมือที่น่าสยดสยองโผล่มาคว้าขาของแม่ แล้วลากแม่เข้าห้องไป ด้านลูกชาย เมื่อกลับมาแล้วไม่เห็นแม่ ก็เปิดประตูเข้าไปยังห้องใต้ดิน แล้วในจังหวะที่พบแม่นอนอยู่บนพื้น บางอย่างก็โผล่มา ลูกชายเลยจะหนี แต่ก็หนีไม่ทัน ส่วนลูกสาว จังหวะที่เปิดประตูออกมาเจอวอลเปเปอร์ลอก แล้วมีเสียงตะโกนถามออกมาจากห้องว่า เธอเห็นอะไร ลูกสาวที่เจออะไรบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา ก็ตกใจกลัวสุดขีด ปัจจุบัน ขณะจอร์จขับรถแล้วได้พูดคุยกับโรฮันก็ทำให้รู้ ทั้งคู่อยู่ระหว่างเดินทางไปพักผ่อนในช่วงวันหยุด ซึ่งโรฮันก็ได้เช่าบ้านพักในชนบทเอาไว้ เพื่อให้ครอบครัวของทั้งคู่มาร่วมพักผ่อนด้วย เพียงแต่นี่เป็นครั้งแรกที่จอร์จจะได้พบกับครอบครัวของโรฮัน โรฮันเลยอยากให้ทุกอย่างออกมา perfect เมื่อทั้งคู่มาถึงบ้านพัก จอร์จก็ตกใจที่บ้านเช่าหลังใหญ่ แต่โรฮันกลับเช่าได้ถูก เขาเลยเอ่ยชม พร้อมกับบอกรักโรฮัน จากนั้นพอจะช่วยกันขนของเข้าบ้าน ทั้งคู่ก็พบมีสาวใหญ่เมื่อยืนดูทั้งคู่อยู่ ทั้งคู่ที่ไม่รู้หล่อนเป็นใครเลยเอ่ยทัก หล่อนจึงรีบเข้ามาแนะนำตัวว่า หล่อนเป็นผู้ดูแล และที่นี่เคยเป็นฟาร์มมาก่อน แต่จู่ๆเกิดเพลิงไหม้จากชั้นใต้ดิน ครอบครัวเก่าเลยอยู่ต่อไม่ได้ บ้านเลยถูกทิ้งร้างมานานหลายปี กระทั่งเจ้าของใหม่มาซ่อมแซมและปล่อยเช่า พวกเขาจึงถือเป็นลูกค้ารายแรก หลังผู้ดูแลเชิญทั้งคู่เข้าบ้าน แล้วมอบของขวัญต้อนรับให้ หล่อนก็พูดจาและทำตัวแปลกๆ ทว่าทั้งคู่ก็ไม่ถือ ส่วนหล่อนก่อนจะกลับก็ไม่ลืมบอกว่า หล่อนทิ้งเบอร์รถกวาดหิมะกับรหัส Wi-Fi ไว้ให้ด้วย เผื่อจะเป็นต้องใช้ ซึ่งทันทีที่จอร์จอ่านรหัส Wi-Fi ก็มีเสียงดังแปลกๆ ทั้งหมดเลยตกใจ โดยที่หล่อนก็ขอตัวกลับทันที จังหวะที่จอร์จชวนโรฮันขึ้นห้อง เพื่อนสาวก็โทรเข้ามา ซึ่งพอโรฮันรับสายก็ทำให้รู้ว่าเพื่อนมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของโรฮันเพื่อจะมาดูแลเจ้าหมาโรฮันเลยบ่นเนื่องจากเคยบอกแล้วโรฮันจะพาเจ้าหมามาด้วยเพื่อนเลยรีบเปลี่ยนเรื่องคุยแล้วขอให้โรฮันอย่าเพิ่งขอจอร์จแต่งงานเพราะครอบครัวของโรฮันเรื่องเยอะจึงกลัวจะพังไม่เป็นท่าทันใดนั้นจอร์จก็ตามมาถามโรฮันว่าทุกอย่างโอเคไหม เมื่อโรฮันวางสายแล้วกำลังจูจีกับจอร์จทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงกรอบแกรบและพอทั้งคู่หันไปดูก็พบผู้ดูแลยังอยู่ซึ่งหล่อนก็อ้างว่าหล่อนกำลังวาดเส้นเพื่อจะให้ช่างเข้ามาติดตั้งสปริงเกอร์ในสัปดาห์หน้าทั้งคู่ที่เห็นหล่อนทำเสร็จพอดีแล้วคราวนี้กลับออกไปจริงๆเลยไม่ได้สงสัยอะไร จังหวะที่โรฮันขอตัวไปเก็บของแต่จอร์จยังอยู่ที่หน้าบ้านเพื่อนก็ส่งข้อความมาบอกให้โรฮันอย่าเพิ่งขอจอร์จแต่งงานทว่าก็ดันส่งผิดมาให้จอร์จจอร์จเลยดีใจโดยที่เพื่อนหลังคิดคำแก้ตัวไม่ถูกเพราะเพิ่งรู้ว่าส่งผิดเลยปล่อยเลยตามเลยเมื่อจอร์จตามมาช่วยโรฮันยกของแล้วกำลังลุ้นว่าจะถูกโรฮันขอแต่งงานแต่กลับกลายเป็นโรฮันดันขอให้จอร์จอย่าบอกความจริงเรื่องที่จอร์จโดนไล่ออกแล้วกำลังทำงานเพลงแต่ให้บอกทำงานขายเนื่องจากอยากให้พ่อแม่ประทับใจจอร์จก็เซ็งมากทันใดนั้นพ่อแม่ก็มาถึงพอดีโรฮันเลยรีบออกไปต้อนรับทั้งคู่ จังหวะที่โรฮันเข้าไปทักทายพ่อแม่ก็ทำให้รู้โรฮันเป็นลูกบุญธรรมที่พ่อแม่รับมาเลี้ยงส่วนพ่อแม่ก็ดูเป็นผู้ดีที่ทำอะไรต้องเป๊ะเสมอหลังทั้งหมดทักทายกันเสร็จแล้วพอเห็นจอร์จพ่อก็ถามว่านั่นใคร โรฮันที่เพิ่งจะจำได้ว่าตนลืมแนะนำจอร์จเลยรีบพาจอร์จไปรู้จักกับพ่อแม่โดยที่จอร์จก็ยอมทำตามที่โรฮันต้องการคือบอกตัวเองทำงานขายอยู่เมื่อจอร์จกับโรฮันได้อยู่กันตามลำพังแล้วเขาเห็นโรฮันเครียดที่เขาพูดจาแปลกๆใส่แม่แม่เลยไม่ค่อยประทับใจเขาก็บ่นพ่อแม่จะรับได้ถ้าเขาเป็นผู้หญิงหรือเปล่าโรฮันเลยรีบตอบว่าพ่อแม่รับได้แค่โรฮันยังไม่เคยพาใครมาแนะนำจอร์จที่รู้โรฮันจริงจังกับเขาเลยเลิกงอนหลังจอร์จนำเยลลี่ผสมออกมาให้โรฮันกินจะได้หายเครียดแต่ถูกปฏิเสธแถมโรฮันยังห้ามไม่ให้เขากินด้วยเขาก็บ่นทว่าพอถูกโรฮันขอให้เขาอย่าเล่นมุกทะลึ่งทะลึ่งกับแม่อีกจอร์จก็ยอมรับปากแต่ทันทีที่เปิดประตูห้องน้ำทั้งคู่กลับเจอแม่โปนั่นเลยทำให้เขาเครียดจัดเพราะแม่คงจะไม่ชอบขี้หน้าเขายิ่งกว่าเดิมเขาเลยไม่รู้จะทำยังไงโชคดีที่ป้าป้ากับมาม่ามาพอดีเขาเลยชิ่งออกไปต้อนรับจังหวะที่จอร์จพาโรฮันออกไปต้อนรับป้าป้ากับมาม่าไม่นานนักพ่อแม่ก็ตามออกมาทำความรู้จักป้าป้ากับมาม่าด้วยนั่นเลยทำให้เห็นป้าป้ากับมาม่าดูเป็นคนชิวๆต่างจากพ่อแม่ของโรฮันอย่างสิ้นเชิง หลังจอร์จเห็นมาม่าพกหมามาด้วยสามตัว แล้วเจ้าหมาพวกนั้นไปรุมดมแม่ของโรฮัน เขาที่สบโอกาสเลยเข้าไปขอโทษแม่ เรื่องที่เห็นแม่หน้าห้องน้ำทว่าแม่กลับทำเป็นไม่รู้เรื่อง เขาเลยพยายามลืมลืมมันไปซะ จังหวะที่จอร์จกับโรฮันจะสวีทกัน ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่มีใครบางคนมาเขย่าลูกแก้ว นั่นเลยทำให้หิมะตก เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในลูกแก้วไม่มีผิด จอร์จกับโรฮันเลยงุนงง จู่ๆหิมะตกได้ไง เมื่อโรฮันปล่อยให้แม่กับมาม่าได้คุยกัน ก็ทำให้รู้ แม่เป็นจิตแพทย์ ส่วนพ่อเป็นสถาปนิก ในขณะที่ป้าป๊าเป็นคุณครู มาม่าเลยได้พบรักกับป้าป๊าตอนไปทำงานเป็นพนักงานต้อนรับของโรงเรียน หลังมาม่าแกล้งเล่นมุกใส่แม่ เลยเห็นโรฮันเอาน้ำมาเสิร์ฟ มาม่าก็กล่าวชื่นชมว่าแม่เลี้ยงโรฮันได้ดี ดังนั้นตอนที่จอร์จถูกไล่ออกเลยได้กำลังใจจากโรฮัน จอร์จเลยรีบออกมาขัดจังหวะทว่ามาม่าก็ลืมเลยพูดไปจนหมดเปลือก ว่านอกจากจอร์จจะถูกไล่ออกแล้ว ยังไม่ได้ทำงานทำการอะไรด้วย เพราะมัวแต่แต่งเพลง แม่เลยไม่พอใจ มาม่าที่เพิ่งจะจำได้ จึงพยายามแก้ไขสถานการณ์ โดยการให้จอร์จร้องเพลงโชว์ แต่ทุกอย่างกลับแย่ลงยิ่งกว่าเดิม ด้านจอร์จเขาเครียดมาก เลยเผลอส่งข้อความไปบ่นให้เพื่อนสาวฟัง จากนั้นพอได้เวลาที่เขาจะต้องไปช่วยโรฮันทำอาหาร พ่อก็เปิดประตูเข้ามา เนื่องจากจำห้องผิด เขาเลยพยายามทำตัวดี แต่ก็ดันพูดจาสองแง่สองง่าม จนโดนพ่อมองแปลกๆ เขาที่ไม่อยากรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้ เลยกินเยลลี่เข้าไปซะหลายเม็ด เมื่อจอร์จมาช่วยโรฮันทำอาหาร เขาก็อารมณ์ดีผิดปกติ มาม่าที่เห็นเขาทำตาเยิ้ม แถมยังพูดจาประหลาด เลยจ้องหน้าเขาอยู่สักพัก แต่ด้วยที่ทุกคนในครอบครัวประหลาดกันอยู่แล้ว มาม่าเลยไม่ได้สงสัย ขณะทุกคนมาทานอาหารร่วมกัน ตอนแรกทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี เพราะทุกคนต่างชอบเพลงที่จอร์จร้อง เลยพากันร้องตาม ทว่าสักพักจอร์จก็จำเนื้อไม่ได้ เลยพยายามจะสั่งเครื่องเล่นให้ทำงานผ่าน ไวไฟ แล้วทันทีที่เขาพูดรหัส จู่ๆก็มีมือสกปรกมาจับแขนของเขา เขาเลยตกใจจนทุกคนต่างพลอยตกใจไปด้วย แต่พอก้มลงมองหาที่ด้านใต้โต๊ะ ทุกคนก็ไม่เห็นใคร โลหันที่เจอเยลลี่เลยไม่ค่อยจะพอใจเขานัก หลังแม่บ่นจอร์จให้พ่อฟัง แล้วแม่อยากให้พ่อไปคุยกับโรฮัน แต่พ่อไม่รู้จะพูดอะไร แม่ที่เบื่อก็เข้านอน ส่วนพ่อหลังใส่รหัส ไวไฟ อยู่นาน แต่รหัสใช้การไม่ได้ ก็เป็นเวลาเดียวกับที่จอร์จขอโทษโรฮัน และพอง้อโรฮันได้สำเร็จ จู่ๆทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงกระแทก จอร์จเลยล้อ สงสัยพ่อกับแม่คงจะทำกิจกรรมร่วมกัน โดยที่พ่อแม่ก็นอนไม่หลับเพราะคิดว่าเป็นป๊าป๊ากับมาม่าที่กำลังทำกิจกรรมกันอยู่ในขณะที่มาม่าก็พยายามคิดว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของท่อป๊าป๊าเลยบ่นนี่มันเสียงของคนกำลังทำกิจกรรมกันอยู่ชัดๆทั้งที่จริงๆแล้วเป็นลูกสาวที่เสียชีวิตไปแล้วของบ้านกำลังเอาหัวโขกกำแพงต่างหากเมื่อจอยกับโรฮันทนฟังเสียงกระแทกอยู่นานในที่สุดเสียงนั้นก็หยุดลงทั้งคู่เลยดีใจทว่าเสียงก็ดังขึ้นมาอีกรอบจอเลยขำเพราะคิดว่าพ่อจะต่อรอบสองก่อนจะรู้แท้จริงแล้วเสียงที่ดังขึ้นครั้งนี้เป็นเสียงของเพื่อนที่มาเคาะประตู หลังจอร์จกับโรฮันไปเปิดประตูให้เพื่อนจอร์จก็สงสัยเพื่อนมาทำไมเพื่อนเลยบ่นก็เขาส่งข้อความมาเป็นพันๆให้เพื่อนมาช่วยไม่ใช่เหรอโรฮันที่รู้เข้าแบบนั้นเลยบ่นจอร์จยกใหญ่ เมื่อจอร์จเอาเครื่องนอนมาให้เพื่อนแล้วจะเล่าเรื่องบ้าๆเมื่อเย็นให้ฟังเพื่อนที่เหนื่อยก็ขอฟังพรุ่งนี้แต่ก่อนจะแยกย้ายเพื่อนก็อยากได้รหัส Wi-Fi ก่อนจอร์จเลยบอกรหัสเพื่อนจนไฟกระพริบแวบหนึ่งในขณะที่เพื่อนก็สงสัยทำไมรหัส Wi-Fi ถึงเป็นภาษาลาตินที่แปลว่าข้ามอบกายให้เจ้าหรือรับข้าไปด้วยทำให้เขาทึ่งที่เพื่อนรู้ภาษาลาตินเพื่อนเลยบอกก็เพราะฉันเก่งไงตกดึกหลังพ่อลองกรอกรหัส Wi-Fi และพูดออกเสียงอีกครั้งพ่อที่รู้สึกเหมือนถูกใครเรียกก็เดินลงไปที่ชั้นใต้ดินเมื่อพ่อเปิดประตูลงไปยังชั้นใต้ดินและพูดออกเสียงรหัส Wi-Fi ประตูก็ปิดแล้วก็มีมือยื่นมาจากมุมมืดซึ่งทันทีที่พ่อพูดซ้ำมันก็เอื้อมมือมาจับตัวพ่อไป รุ่งเช้าเมื่อทุกคนลงมาเจอกันแม่ก็เอ่ยทักแบบอ้อมๆเมื่อคืนหลับสบายดีกันไหมทุกคนเลยพากันเลิ่กลั่กนั่นเป็นเพราะต่างฝ่ายต่างคิดว่าเป็นคู่ของคนอื่นที่ทำกิจกรรมกัน หลังทุกคนทักทายกันเสร็จแล้วไม่เห็นพ่อจังหวะที่กำลังถามหาพ่อก็ส่งเสียงบอกให้รู้ว่าพ่ออยู่ที่นี่ ที่โต๊ะอาหารเมื่อแม่เห็นพ่อหน้าซีดๆก็ถามพ่อโอเคไหมพ่อเลยตอบพ่อโอเคซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่โรฮันถามหามีดหั่นขนมปังแล้วมีดอยู่ที่พ่อพอดีพ่อเลยจะส่งให้จอร์จแต่จู่ๆกลับทำร้ายเขาแทนทุกคนเลยตกใจส่วนพวกหมาหมาก็พากันเห่าไม่หยุดแม่เลยขอให้ใครก็ได้ทำให้พวกมันหุบปากทีพ่อเลยตะโกนจนตู้ใบใหญ่ล้มทับเจ้าหมาเขาให้หนึ่งตัวขณะมามากำลังเครียดเพราะไม่รู้จะบอกเจ้าของหมาที่นำมาฝากเลี้ยงยังไงว่าหมาที่เสียไปคือตัวไหนทางด้านเพื่อนก็พยายามติดต่อหาโรงพยาบาลแต่ก็ติดต่อไม่ได้เลย หลังแม่ให้พ่อไปแช่ตัวเพราะเห็นเหงื่อออกเยอะก็ลงมาบ่นที่พ่อเป็นแบบนี้คงเพราะดื่มไวน์มากเมื่อคืนจอยก็กวนกลับโดยการทำทีเป็นขอโทษทั้งที่ตัวเองถูกพ่อทำร้ายจอยกับโรฮันเลยมีปากเสียงกันทันใดนั้นพ่อก็เดินล่อนจอดลงมากรนด่าทุกคนทุกคนเลยตกใจ แต่ก็ไม่เท่ากับที่จู่ๆพออ้วกพุ่งไม่หยุดแล้วเริ่มจะอาการดีขึ้นนิดหน่อยแม่เลยรีบพาพ่อไปพักผ่อนโดยที่เจ้าหมาตัวหนึ่งก็เผลอมาเลียอ้วกเขาให้อีกเมื่อเพื่อนติดต่อเบอร์โรงพยาบาลไม่ได้แต่เคยเรียนพยาบาลมาก็ไปเย็บแผลให้จอร์จโดยมีโรฮันมายืนแก้ตัวแทนพ่อจอร์จกับโรฮันเลยทะเลาะกันจนจอร์จเผลอบ่นว่าให้โรฮันเป็นห่วงเขาบ้างเถอะเพราะเขาเป็นคู่มั่นโรฮันที่เห็นเขารู้เรื่องนี้แล้วเลยพานไปโกรธเพื่อนแทนหลังโรฮันงอนจอร์จจึงเดินหนีออกมาโรฮันก็พยายามติดต่อหารถกวาดหิมะอย่างเบอร์โทรที่ผู้ดูแลให้ไว้ทว่าสัญญาณก็ขาดหายไปโรฮันที่กำลังโมโหเลยปาแหวนมั่นทิ้งทว่าพอจะไปเก็บคืนมาก็ดันหาไม่เจอขณะแม่ปล่อยให้พ่อได้พักผ่อนก็เป็นเวลาเดียวกับที่โรฮันเข้าไปง้อจอร์จแต่จอร์จกลับชวนทะเลาะทันใดนั้นโรฮันก็เห็นที่มุมห้องมีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาโรฮันเลยตกใจส่วนจอร์จพอหันไปมองตามก็ตกใจเช่นกันแต่โดยที่ไม่รู้ว่านั่นเป็นผีเขาที่ได้ยินหล่อนร้องไห้เลยเข้าไปถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมทว่าหล่อนกลับบิดเอี้ยวลำตัวหงายหลังแล้วเดินท่าสะพานโค้งเข้ามาคว้ามือของเขาเขาที่หวาดกลัวสุดขีดเลยเรียกให้โรฮันช่วยแต่โรฮันก็ขยับตัวไม่ได้เพราะกลัวมากโชคดีที่มาม่าเดินผ่านมาพอดีเลยช่วยเปิดไฟจนแม่ผีนั่นหายไปส่วนเพื่อนขณะถูกป้าป้าใช้ให้ออกไปหาพลั่วที่โรงรถเพื่อนก็ค้นเจอภาพถ่ายและของใช้ส่วนตัวเก่าๆเพื่อนเลยจะเอาไปดูทว่าผีลูกชายก็โผล่ออกมาเพื่อนที่จะถูกมันเล่นงานเลยพยายามจะออกไปจากโรงรถแต่ประตูก็ติดเพื่อนจึงกลัวจนตดแตกผีลูกชายที่รังเกียจเลยเลิกไล่ล่าเพื่อนเลยแก้เก้อวันนั้นไปแค่เสียงประตูผีลูกชายเลยเดินเข้ามาหาต่อโชคดีที่เพื่อนผลักประตูหนีออกไปได้ทันที่บ้านขณะจอร์จเพื่อนและโรฮันมาเล่าประสบการณ์เจอผีให้คนที่เหลือฟังแม่ก็ไม่เชื่อโดยที่ป้าป้ากับมาม่าก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพื่อนที่ได้ยินลักษณะผีที่จอร์จเจอเลยไปรื้อรูปจากกล่องที่ได้มาจากในโรงรถแล้วพอจอร์จกับโรฮันยืนยันว่าผีแม่เป็นผีที่พวกตนเห็นส่วนผีลูกชายเป็นผีที่เพื่อนเจอแต่แม่ก็ยังไม่ยอมเชื่ออยู่ดีก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เพื่อนรื้อเจอตำราไสยศาสตร์ซึ่งมีคนยืมมาจากห้องสมุดเข้าให้อีกโดยผู้ยืมได้เขียนบอกไว้ว่าฉันเจอทางแก้ปัญหาให้เราแล้วลองดูที่หน้าแปดสิบห้าสิเพื่อนเลยลองเปิดดูจึงพบมันเป็นบทเกี่ยวกับการปลุกปีศาจซึ่งมีชื่อเหมือนกับรหัส ไวไฟ ของบ้านนี้ไม่มีผิดหลังเพื่อนเห็นแม่ยังไม่เชื่อเลยให้แม่เป็นผู้อ่านตำราให้ทุกคนฟังก็ทำให้รู้ปีศาจตนนี้เป็นผู้สร้างความขัดแย้งควบคุมพายุและเจ้าแห่งการสิงสู่มีตัวเป็นมนุษย์หัวเป็นอีกาโดยมันจะหาร่างมนุษย์เข้าสิงสู่เพื่อสร้างทางเข้าสู่โลกมนุษย์จึงต้องกักมันไว้ในวงล้อมป้องกันและหากมันออกมาได้จะไม่มีใครคนใดรอดเมื่อแม่อ่านตำราจบเพื่อนก็เดาว่าเด็กผู้หญิงในภาพสองคนนี้คงเป็นคนอัญเชิญปีศาจมา แม่ที่เบื่อจะฟังเลยบ่นจนจอร์จเริ่มจะโมโหเลยบ่นแม่กลับบ้างทั้งคู่เลยมีปากเสียงกันซึ่งแม่ก็บอกนี่ไงฉันถึงไม่ชอบเธอจอเลยแกวะผมก็รู้อยู่แล้วโรฮันที่เห็นจอเสียใจเลยรู้สึกเครียดมากจังหวะที่แม่ตักอาหารขึ้นไปให้พ่อแต่พ่ออาบน้ำแม่เลยนั่งรอจนพลอยหลับแม่ก็ฝันว่าพ่อมาบอกรักแม่กับโรฮันก่อนจะย้ำให้แม่จัดการพ่อซะนั่นเลยทำให้แม่ตกใจจนสะดุ้งตื่นแล้วก็พบอาหารในชามถูกทานจนหมดแม่เลยไปเดินตามหาพ่อโดยไม่รู้เลยว่าพ่อลอบติดตามแม่แล้วทันทีที่แม่หันกลับมาพ่อก็เล่นงานแม่โชคดีที่จอร์จมาเห็นเลยช่วยแม่ไว้ได้ทว่าพ่อก็ยังจะทำอะไรน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆจอร์จที่กลัวจัดเลยต่อยหน้าพ่อเขาให้อย่างแรงสุดท้ายพ่อเลยกลับมาได้สติโดยที่โรฮันก็รีบเข้าไปดูแม่ส่วนพ่อทันทีที่บอกกับจอร์จว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยพ่อก็อ้วกใส่จอร์จไม่หยุด ขณะแม่ทำความสะอาดให้จอร์จก็กล่าวขอบคุณที่จอร์จช่วยแม่ไว้แต่ก็สติแตกด้วยที่เห็นพ่อทำแบบนั้นโรฮันก็พยายามปลอบแม่ให้ใจเย็นๆแม่ที่เครียดจัดเลยจะไปตามหาพ่อจนจอร์จต้องเตือนเราไม่จำเป็นต้องไปตามหาเพราะเรารู้พ่ออยู่ที่ไหนซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เพื่อนมาม่าและป้าป๊าช่วยกันขนข้าวของมาวางขวางประตูเพื่อกันไม่ให้พ่อออกมาส่วนโรฮันเมื่อปลอบแม่ให้อย่ากลัวแม่ก็เล่าเรื่องตอนที่โรฮันยังเป็นเด็กให้ฟังที่เวลากลัวแม่จะแกล้งทำตัวเป็นหุ่นยนต์เพื่อให้โรฮันลืมเรื่องนั้นๆซะและมันก็ได้ผลทุกครั้งจากนั้นแม่ก็กลับมาเสียใจเนื่องจากพ่อมาเข้าฝันบอกว่าให้แม่จัดการพ่อทุกคนที่ได้ยินเข้าแบบนั้นเลยอึ้งทันใดนั้นก็มีสายติดต่อเข้ามาว่าจะมาเคลียร์ถนนให้ได้ในอีกหนึ่งชั่วโมงโรฮันกับทุกคนเลยรีบไปเก็บข้าวของหลังโรฮันเก็บกระเป๋าแล้วลงมาเจอมาม่ากับปาป๊าก็ขอโทษที่ทำให้ทั้งคู่ต้องมาเจอเรื่องแย่ๆทั้งที่ตนจะขอจอแต่งงานแท้ๆทว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้โกรธแถมยังให้กำลังใจโรฮันอีกด้วยจังหวะที่ป้าป๊าขึ้นมาดูจอร์จแล้วมอบอาวุธให้เขาเก็บติดตัวไว้ทางด้านมาม่าที่ไปเจอแม่นั่งดื่มอยู่ในครัวก็เข้าไปคุยด้วยจนทั้งคู่เริ่มจะสนิทกันในขณะที่จอร์จก็บ่นโรฮันให้พ่อฟังเพียงแต่ต่อให้โรฮันจะทำตัวน่าโมโหขนาดไหนเขาก็ยังรักโรฮันอยู่ดีทว่าเจ้าปีศาจที่อยู่ในร่างพ่อก่อนดันเป็นคนคุยกับเขาเลยพูดจาแต่เรื่องทุเรศทุเรศเขาที่เบื่อจะฟังเลยตะโกนถามมีใครอยากมาเปลี่ยนเวรเฝ้าบ้างไหมส่วนโรฮันเมื่อออกไปรอรถกวาดหิมะกับเพื่อนแล้วรถไม่ออกมาเสียทีเพื่อนก็บ่นนั่นบ่นนี่โรฮันที่รำคาญเลยบ่นกลับว่า ฉันก็ไม่ได้ชวนเธอมาสักหน่อยเธอมาเองต่างหากเพื่อนเลยร้องไห้เพราะน้อยใจอยู่แล้วที่โรฮันไม่ชวนทางที่เพื่อนเห็นโรฮันเป็นคนในครอบครัวเนื่องจากเพื่อนมีแค่โรฮันโรฮันเลยขอโทษเพื่อนจนทั้งคู่กลับมาคืนดีกันครับด้านมามาเมื่อเห็นแม่เสียใจที่ไม่ได้ให้โอกาสจอร์จเพราะเพียงแค่แม่ไม่อยากให้โรฮันทำผิดพลาดมาม่าก็เตือนโรฮันไม่ใช่เด็กเราจึงต้องปล่อยให้เขาได้ลองพลาดบ้างอีกอย่างถ้าเขาพยายามจะทำตัวให้สมบูรณ์แบบเพื่อคุณเขาก็จะต้องทว่ายังไม่ทันที่จะพูดจบมาม่าก็ถูกเจ้าหมาที่กินอ้วกกัดแม่กับมาม่าเลยต่างตกใจจนไม่รู้จะทำยังไงโชคดีที่ป้าป้าเข้ามาเห็นเลยเข้าไปเล่นงานเจ้าหมาปีศาจที่มาทำร้ายคนที่ตนรักหลังป้าป้าจัดการเจ้าหมาปีศาจได้แม่ก็สังเกตเห็นแสงไฟเลยคิดว่ารถหิมะกำลังมาทว่าพอช่วยกันมองดีๆก็พบมันไม่ใช่รถแต่เป็นบ้านอีกหลังจอยกับโรฮันเลยอาสาไปดูโดยไม่ลืมฝากป้าป้าให้คอยติดต่อหารถกวาดหิมะให้ด้วย เมื่อจอยกับโรฮันไปเคาะประตูแต่ไม่เห็นใครเปิดออกมาทั้งคู่ก็ถือวิสาสะเดินเข้าไปจนเจอกับผู้ดูแลแล้วพอได้พูดคุยกันทั้งคู่ก็ได้รู้บ้านเช่ามีปีศาจแถมผู้ดูแลก็เป็นคนวางแผนล่อพวกเขามาให้ปีศาจจัดการเพียงแต่ผิดพลาดไปหน่อยเพราะเจ้าปีศาจดันเข้าสิงพ่อแทนที่จะเลือกเอาจากพวกเขาคนใดคนหนึ่งส่วนเบอร์รถกวาดหิมะที่พวกเขาพยายามติดต่อก็คือเบอร์บ้านของหล่อนเองทั้งคู่เลยโมโหในขณะที่หล่อนก็อธิบายต่อว่าผีตนอื่นๆที่พวกเขาเห็นเป็นเพียงเงาไม่ใช่ปีศาจดังนั้นแค่เอาอะไรมาชนก็หายไปหมดแล้วที่สำคัญทุกอย่างเป็นแบบนี้ก็เพราะลูกสาวของบ้านเป็นคนต้นคิดเนื่องจากสมัยก่อนเจ้าของบ้านหรือแม่ไม่ชอบให้ลูกสาวมาคบหากับหล่อนเพราะครอบครัวของหล่อนหมกมุ่นกับเรื่องลี้ลับลูกสาวที่โกรธแม่เลยอยากเอาคืนโดยทำอะไรก็ได้ให้แม่กลัวจนหล่อนไปเจอตำราปลุกปีศาจดังนั้นเลยลองทำกันเล่นๆทว่ามันกลับได้ผลดังนั้นพอลูกสาวรู้ตัวว่าทำอะไรลงไปเลยโกรธหล่อนแล้วจะออกไปช่วยครอบครัวเลยโดนเจ้าปีศาจจัดการไปด้วยทั้งคู่ที่รู้เรื่องราวทั้งหมดเลยต่อว่าผู้ดูแลคุณมันบ้าผู้ดูแลเลยบอกใช่แต่ที่ฉันบ้าก็เพราะเห็นคนสามคนถูกจัดการไปต่อหน้าต่อตาไงและที่รอดมาได้ก็เพราะต้องเป็นข้ารับใช้ให้กับเจ้าปีศาจคอยหาร่างมนุษย์ที่เหมาะสมมาให้ฉันก็เลยออกจะเป็นเพี้ยนแบบนี้หลังจอร์จฟังผู้ดูแลพร่ำจบก็ขอให้หล่อนช่วยพวกเขาแต่หล่อนก็ปฏิเสธเพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วเนื่องจากพ่ออัญเชิญปีศาจเข้าร่างจึงเหลือแค่ร่างต้องก้าวข้ามวงกลมเพื่อให้เจ้าปีศาจได้ปรากฏตัวอย่างสมบูรณ์แล้วต่อจากนั้นทุกคนก็จะถูกมันจัดการจอร์จเลยถามงั้นผู้ดูแลก็จะไม่รอดด้วยใช่ไหมหล่อนเลยอึ้งไปสักพักก่อนจะตอบไม่สิเพราะฉันเป็นลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ทั้งคู่เลยถามอีกว่าแล้วถ้าเรากำจัดร่างที่มันเข้าสิงจนมันก้าวข้ามวงกลมไม่ได้ล่ะจะกำจัดมันได้ไหม หล่อนเลยนึกอยู่สักพักแล้วค่อยตอบไม่มีทางที่พวกเขาจะกล้าลงมือหรอกเพราะพวกเขานิสัยดีนั่นเลยทำให้ทั้งคู่เซ็งมาก จังหวะที่ผู้ดูแลขอตัวเข้าห้องน้ำจอร์จกับโรฮันก็ปรึกษากันแล้วก็ตกลงจะเลิกเป็นคู่รักนิสัยดีเพื่อเข้าไปเล่นงานผู้ดูแลทว่าพอเปิดประตูเข้าไปก็พบหล่อนแอบหนีไปแล้วทั้งคู่เลยตามหล่อนแต่ก็ไม่ทันสุดท้ายหล่อนเลยไล่มนต์แล้วสร้างวงกลมแห่งไฟขึ้นมาตามเส้นที่หล่อนเคยขีดไว้ได้จนสำเร็จเมื่อเพื่อนแปลภาษาลาตินที่ผู้ดูแลกำลังท่องจนรู้ปีศาจจะเป็นอิสระก็ต่อเมื่อออกไปนอกวงกลมทั้งหมดก็หาทางจัดการให้เจ้าปีศาจที่อยู่ในร่างพ่อไม่ได้ออกไปจากที่นี่ทว่าก็หาอาวุธไม่เจอเนื่องจากจำไม่ได้ว่าไปเผลอลืมวางไว้ตรงไหนทั้งหมดเลยไปช่วยกันหาโดยที่แม่ก็บอกให้โรฮันอย่าไปไหน โรฮันเลยบอกไหนแม่เคยสอนว่าแม่เลี้ยงผมมาเพื่อให้เข้มแข็งและยืนหยัดต่อสู้สุดท้ายแม่เลยยอมปล่อยโรฮันไป จังหวะที่โรฮันหาอาวุธเจอแล้วเข้าใจปีศาจสิงพ่อได้เพราะรหัส ไวไฟ นี่เองลูกสาวก็โผล่ออกมายืนยันอีกเสียงโรฮันเลยรู้แท้จริงพวกผีไม่ได้จะมาทำร้ายแต่พยายามเตือนลูกสาวเลยพยักหน้ารับโรฮันเลยบ่นยกใหญ่และทำไมจะต้องทำให้มันน่ากลัวขนาดนั้นด้วยส่วนเจ้าปีศาจในร่างพ่อขณะจะเดินออกจากวงกลมโรฮันที่อยากช่วยพ่อก็พูดรหัส ไวไฟ เพื่อให้เจ้าปีศาจมาสิงตนจอจะได้กำจัดตนแทนทว่าจอก็ทำไม่ได้เลยตัดสินใจพูดรหัส ไวไฟ เพื่อให้เจ้าปีศาจมาหาเขาผู้ดูแลเลยบ่นให้ทั้งคู่อย่าทำแบบนี้ไม่อย่างนั้นเจ้าปีศาจจะสับสนเพราะมันต้องการแค่ร่างเดียวป้าป๊ามาม่าและเพื่อนได้ยินเข้าแบบนั้นเลยพากันพูดรหัส ไวไฟ จนเจ้าปีศาจเปลี่ยนการเข้าสิงจากร่างนั้นไปสู่ร่างนี้จนเริ่มจะมัวซัวไปหมด ทันใดนั้นแม่ที่เพิ่งจะตามมาก็ตั้งสติแล้วแสร้งทำตัวเป็นหุ่นยนต์เพื่อเรียกร้องความสนใจซึ่งก็ได้ผลเนื่องจากทุกคนหันมามองรวมถึงเจ้าปีศาจเองก็ด้วยสุดท้ายมันเลยลืมว่ามันจะต้องไปเข้าร่างใครวิญญาณเลยล่องลอยอยู่ตรงกลางวงล้อมของทุกคนโดยที่ทุกคนก็พากันท่องรหัส ไวไฟ มันที่ทนไม่ไหวเพราะเครียดจัดเนื่องจากไม่รู้จะต้องไปเข้าร่างใครเลยปรากฏกายออกมาให้เห็นนั่นเลยทำให้ผู้ดูแลเสียใจที่ทุกคนจะสังหารเจ้าปีศาจทว่าทุกคนก็ไม่สนแล้วทันทีที่ทุกคนไล่ให้มันกลับไปลงนรกซะพอที่กลับมาได้สติก็เข้าไปเหยียบเจ้าปีศาจให้จมดินด้วยความโมโหเพราะโดนล้อว่าช้างน้อยเล็กสุดท้ายเจ้าปีศาจเลยค่อยๆสลายหายไป หลังทุกอย่างจบลงและจอเจอแหวนที่โรฮันโยนทิ้งเขาเลยเข้าไปขอโรฮันแต่งงานทุกคนเลยดีใจไปกับทั้งคู่ไม่เว้นแม้แต่ผู้ดูแลทำให้ทุกคนเซ็งที่หล่อนยังมีหน้ามายืนอยู่ตรงนี้โดยที่พ่อในที่สุดก็พูดกับโรฮันว่าพ่อขอโทษที่ไม่เคยบอกแต่ต่อไปพ่อจะพูดว่าพ่อรักแก นั่นเลยทำให้ทุกคนมีความสุข ทันใดนั้นวิญญาณของครอบครัวที่ถูกเจ้าปีศาจสังหารก็โผล่มาล่ำลาทุกคน ผู้ดูแลเลยรีบเสนอหน้าเข้าไปร่วมยินดีที่ทุกคนได้เป็นอิสระเสียที รวมถึงหล่อนเองก็ด้วย ลูกสาวเลยชูนิ้วด่าหล่อน จนหล่อนต้องแก้เก้อว่านั่นเป็นแค่มุกตลกของเด็กยุค แปดสิบ จากนั้นก็ย้ำให้ทุกคนเช็คเอาท์ตอน สิบเอ็ด โมง แล้วอย่าลืมเขียนรีวิวให้ด้วย มาม่าเลยด่า เข้าคุกก่อนดีไหมหนังบอง ก็จบแล้วนะครับกับหนัง The Parenting หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดเจ็ด คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ